มาแล้วครับ ความสวยความงาม ของกุลสตรีที่ชอบดอกไม้ เป็นกล้วยไม้ที่สวยๆ ที่มอบให้แฟนคลับ FC หมอลำเดชาน้อย สวยมาก เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากสำหรับกุลสตรีที่ชอบดอกไม้นะครับผม
เป็นบ่ข่อยส่งเก่งบ่ หาเจ้าภาพได้หลายเพราะได้ช่วยกันเลย
ท่านชมแล้วก็ขอให้
เอาพี่น้องมาเป็นเจ้าภาพเมื่อ
มีโชค มีลาภกันนะครับพี่น้องครับเฮงๆปังๆ ด้วยดอกไม้สวยๆครับผม สวัสดีครับ